เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ มาเมื่อวานนี้ผมได้ไปหาพวกนี้มาก็ ตอนนี้ได้มาละไอ้พวกเตาเผาอะไรอย่างงี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเผากัน นี่ ตอนนี้ก็ใส่เหล็กลงไป แล้วมันจุดไฟยังไงล่ะวะ เดี๋ยวผมก็จะได้เหล็กมาแล้วก็จะได้ทำหอกเหล็กนะ แล้วก็จะได้ใช้หอกเหล็กนั่นเอง แล้วเผายังไงล่ะวะ ผมจำได้ว่ากดแถวๆนี้เนี่ย อันนี้ผมใส่ไม้แล้วก็ใส่เหล็กลงไปละ ผมจำได้ว่าไม้พวกนี้มันจะขยับนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห กดตรงนี้ ก็ว่าอยู่ นี่ไง และมันก็จะเผานะ มา เดี๋ยวตอนจะเอาเหล็กมันก็ต้องสาดน้ำด้วยครับ นี่ อันนี้เหล็กมันก็ร้อนอยู่นะ เมื่อกี้ผมสาดน้ำอยู่นะ เฮ้ย นี่ ต้องแบบนี้ โอเค ได้มาแล้ว ตอนนี้เราก็ได้แท่งเหล็กมานะ มา แล้วเราก็ หลอมต่อ ผมจะทำหอกเลยก็จะได้ไปสู้แบบกับพวกไอสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้ นี่ โอเค ได้แล้ว ดูดิ ได้มาเรื่อยๆเลย อันนี้เราก็สร้างได้เลยครับ อันนี้มันก็น่าจะเป็นโต๊ะคราฟของพวกเหล็กนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาตีดาบกัน และมันก็ไม่มีดาบนะ มีแค่ขวานแล้วก็หอกแล้วก็ที่ขุดหินนี้เนี่ย มา เดี๋ยวจะมาทำหอกก่อนละกัน ตอนนี้อยากได้หอกนะ โอเค กดครับมา แล้วก็ทุบเลย ต้องใช้อะไรตีวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เอาว่ะ และก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ผมได้หอกมาเลยนะ เป็นหอกเหล็กที่ผมใช้ก่อนหน้านี้มันก็ เฮ้ย เอาว่า ตอนนี้มีอันนี้โผล่มาละ เป็น Time Machine นะ แต่ก็เป็นของอันใหม่ เดี๋ยวมาลองหาของเลยก็ครับดู มันใช้แท่งเหล็ก2 แล้วก็กระดูก4 เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะได้ไปที่ไหนนะ นี่ ตอนนี้ก็ได้เหล็กแล้วด้วย แท่งเหล็ก2อัน โอเค แล้วก็ เอากระดูก4นะ ผมมี4พอดี นี่เอามา แล้วก็ไปคราฟกัน แล้วก็มาดูว่าไอ้ Time Machine อันนี้เนี่ย เราจะวาร์ปไปที่ไหนกัน โอเคได้มาแล้ว และนี่คือหน้าตา Time Machine เฮ้ย อันนี้คือไปทะเลทรายปะเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะ อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมของซะหน่อยละ เอามาคราฟของดีๆอะไรก็วาร์ปไปกัน เดี๋ยวไปดินแดนทะเลทรายต่อ มาตอนนี้พร้อมเลยครับ แล้วก็วาร์ปไปเลย หรือว่าจะเป็นยังไงกัน เฮ้ย โอ้โห นี่คือทะเลทรายจริงเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาคราฟเรือกันแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เรือนะในการที่เราจะเดินทางเนี่ย นี่ เป็นเรือที่มันแล่นบนทะเลทราย ไปเลย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ แล้วผมตายเลย มันโผล่ทีเดียวหลายตัวแบบนี้ ดูดิ โอเค เดี๋ยวผมเกิดมากดให้มันเกิดใกล้ๆโหดูดิ ใจเย็น และผมทำแค่หอกเหล็กนะ จะสู้กับพวกนี้ผมว่าต้องมีแบบ ต้องมีปืนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บมาก่อนละกัน และชุดเกราะแล้วก็มีแค่ชุดหนังเอง ไปเราก็ต้องรีบไปเลยครับ มันมาแล้ว แล้วก็อย่างเยอะด้วยนะ มันแบบ โผล่มาแถวๆนี้เลย แต่ก็ดีครับเกมนี้เลือดมันก็ขึ้นไวนะ ถึงเราโดนกัดไปปุ๊บนี่คือผมกินอาหารแล้วก็เดี๋ยวเลือดมันก็ขึ้นละ ดูดิ เอาดิ โอ้โห มาผมว่าเราไปดีกว่านะ เดี๋ยวมาขึ้นเรือเรากัน จะได้ไปไหมเนี่ยโห เอาเว้ย ไปอย่างไว ต้องอย่างนี้เลยครับ เราก็จะได้หนีจากพวกนี้ทันเนี่ย ตอนนี้มันมีเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างหน้าเรานะ ก็น่าจะต้องให้เราไปที่นั่นแหละ เลยก็ไปเลย โอ้ย โอเคนึกว่าตกเรือละ พวกนี้ก็เยอะเกิน เดี๋ยวพอถ้าผมมีปืนหรือว่ามีอาวุธดีๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาสู้กับพวกนี้เนี่ย เราฝากไว้ก่อนละกัน มันอาจจะมาเล่นเราตอนไม่มีของนะ ว้า แล้วเรือนี่คืออย่างซิ่งเลยอะ ไปโคตรเร็วเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ผมเห็นสิ่งก่อสร้างแล้ว แล้วก็น่าจะตรงนี้แหละ โอ้โห แล้วข้างหน้าผมเห็นประตูมิติครับ ผมว่า ตรงนี้แหละที่เราต้องเข้าไป เดี๋ยวก็น่าจะเป็น time machine นะ ผมเข้าไปน่าจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วมาโผล่ที่ทะเลทรายไหนเนี่ย เฮ้ย เอาว่ารอบนี้ก็มีสิ่งก่อสร้างด้วย มีโบราณสถาน เอาว่ะ ผมจะเข้าไปทางนี้จะมีกับดักไหมเนี่ย อย่างนี้เราก็ต้องระวังตัวหน่อยนะ นี่ มันจะมีอะไรโผล่มาไหม อย่างนี้เราอ้อมดีกว่านะ เพราะว่าผมก็ไม่มีของจะสู้ครับ มีแค่หอกเหล็กเนี่ย ของพวกอาวุธอย่างอื่นเราก็ยังไม่มีเลย เอาจริงมันก็มีปืนด้วยครับ แต่ผมยังทำไม่ได้ไง quest มันก็ยังไม่ปลดเลยเนี่ย เราก็มีแค่หอก อันนี้ก็น่าจะสุดทางเลยนะ เพราะว่ามันจะมีอะไรกัน เห็นอะไรด้วยข้างหน้านี้เนี่ย สีดำเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เก็บมาที่ warp เลย แสดงว่าเป็น item อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา warp ได้ นี่ เฮ้ย และรอบนี้ผมมาอยู่ใต้บ้านใครเนี่ย อะไรวะ time machine เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีนักรบด้วยอย่างนี้คือ เราอยู่ในโคลอสเซียมครับ เอาดิ แต่พวกมันก็เยอะเกิน เดี๋ยวผมจะหาทางหนีนะ จะลองออกดู ผม warp มาแล้วก็มาโผล่ที่ไหนไม่รู้เนี่ย แล้วก็เจอพวกนักรบอยู่ในโคลอสเซียม แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ มีแค่หอกเองเนี่ย แล้วจำนวนพวกมันก็เยอะด้วยนะ ไม่รู้ว่าผมต้องไปสู้เปล่านะ แล้วดูดิ มันยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ ประตูก็ไม่เปิดสักบานเดียว โอ้โห ผมว่าแล้วก็ต้องไปจัดสักหน่อยแล้ว มาดูดิ ไอ้พวกนักรบ นักสู้ในโคลอสเซียมนะ เราต้องมาเจอกับชนเผ่าแบบเรา เฮ้ย มาแล้ว ใจเย็น โอเค มันตามมาไม่หมดนะ ตามแค่3ตัว เฮ้ย ยังได้อยู่นะ ไอ้นี่เลือดลดอยู่ เดี๋ยวผมขอหนีกันละกัน โอ้โห เฮ้ยโดนแล้วโอเคตายไปแล้วตัวหนึ่ง อย่างนี้ผมว่าเราเก็บทีละตัวนะเอาดิ ผมว่าผมไหวอะ นักรบใช่ไหม นี่ไงนักรบตายไปโดนหอกเราเฮ้ย อันนี้โดดมาเลย เอาดิโอเคตาย เอาว่ะตอนนี้ก็3คนละ มาดิ โอ้โห ฟาร์มของอยู่ดีๆมาโผล่ไหนไม่รู้เนี่ย เอาเรื่องเกิน เฮ้ยผมมีหินอยู่ในตัวด้วยครับอย่างนี้ก็สูตรเดิมแล้วก็เหมือนวิธีที่เราล่าสัตว์เลย แล้วก็โยนหินไป แล้วก็มาโยนใส่คนนะเฮ้ยแต่เลือดมันก็ลดด้วยนะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องถึงให้แบบถึงมือหอกก็ได้ เอาหินพอพวกนี้เนี่ยมาดิ เป็นไงล่ะ นักรบในโคลอสเซียม ตายด้วยหิน ฟึบแล้วก็เรียบร้อย ผมรู้วิธีละ ไป แค่ไหนกันเชียว ตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวสุดท้าย นี่ ไม่มีเพื่อนแล้วนะอย่างนี้ก็วิ่งเข้าใส่เลย และผู้ชนะในโคลอสเซียมก็คือเราแล้วก็วาร์ปเฉยเลยไม่รู้ว่าวาร์ปมาที่ไหนเนี่ย เอาว่า ที่ผมเล่นเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยแต่มันคือมันวาร์ปไปมั่วเลยดูดิ อันนี้วาร์ปมาที่ไหนต่อวะ จากเกมที่เราอยู่ในยุคในป่าในยุคไดโนเสาร์ เอาเรื่องเกิน อันนี้โผล่มาในวัดนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังมีอันนี้อยู่ครับมี time machine อันหนึ่งที่ยังไม่ปลดล็อกเนี่ย แสดงว่ามันก็ ต้องให้เราทำ quest อะไรสักอย่างหนึ่งในนี้เนี่ย มา เดี๋ยวมาลองหาดู ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรนะ คนก็ไม่มีเนี่ย ผมวาร์ปมายุคไหนวะเนี่ย รอบนี้แหละ เมื่อกี้ผมมาสู้กับไอ้นี่ละแต่ผมวาร์ปกลับบ้านครับแล้วก็ไปเอาพวกหินแล้วก็เอาอาหารมา และรอบนี้ผมจริงจัง ผมจะสู้แบบเอาจริง นี่ในวัดนี้มันก็จะมีไอ้นี่ด้วยครับ มันจะมีเจ้าที่ ไอ้นักรบนี้เนี่ย แล้วมันก็มีดาบด้วยนะ และดูเลือดมันครับผมว่านี่จะเป็นบอสเนี่ย ผมปาหินเท่าไหร่ก็แทบไม่ลดเลย สู้ยากมากแต่รอบนี้ผมเอาหินเยอะมาก แล้วก็จะมาปาจนกว่าที่มันจะตาย นี่ เป็นไงล่ะจะทำเราได้ไหมอยู่วันนี้เนี่ย ไม่ต้องถึงมือเรา โอ้ยโอ้โห มันตีผมทีนี้เกือบตาย เลยก็ต้องระวังดาบมันนะ แต่ผมว่าไอหินนี่คือเราทำอะไรไม่ได้อะ ผมปาไปเยอะเลยนะ โยนใส่มันเนี่ย แต่ก็เลือดแทบไม่ลดเลย อย่างนี้ต้องเจอด้วยหอกแล้ว แล้วตัวนี้มันก็เพิ่มเลือดได้ด้วยครับผมว่าที่ผมโยนหินใส่อยู่มันก็เลือดน่าจะเพิ่มนะ หินก้อนหนึ่งมันก็ลดแค่2เองมันก็น่าจะเพิ่มแหละ อย่างนี้ต้องหอกแล้ว มาดิ นักดาบกับนักหอกในยุคหิน โอ้โห และมันก็ตีแรงด้วยนะ ฟึบ โหมาดิ เอาดิ โอ้โหแล้วผมตาย แต่ผมว่าผมเริ่มรู้สูตรละ อันนี้มันจะมีช่องว่างอยู่นะ อะไรก็ต้องเอาช่องว่างนี้แหละเป็นประโยชน์ดูดิตอนที่มันฟันดาบแล้วมันก็จะสตันนะ เฮ้ย แต่ก็ยังโดน นี่จังหวะนี้แหละ นี่แล้วเราก็หนีก่อนแล้วก็แทงไป โอเคแล้วก็โยนหินไม่ให้เลือดมารีนะ มันก็จะคลูดาวแล้วก็ เลือดมันจะเพิ่ม เอาดิ เป็นไงล่ะ รู้จักนักรบเราน้อยไป เราคือเบอร์หนึ่งในโคลอสเซียมเมื่อกี้เนี่ยเราไปชนะมาไง แต่ต้องมาสู้กับตัวนี้ก็ชิวๆเราเห็นช่องว่างมันแล้ว นี่ไงช่องว่างมัน โอ้เอาวะยังโดนอยู่โอ้โหแต่ก็ถึงมากเลยนะ เราก็กดใช้อาหารเรื่อยๆครับมันก็เลือดจะเพิ่มนะ เอาเด้ โยนหินไปเลือดจะได้แบบลดน้อยหน่อย โอเค โอเคแทงไป เอาดิเดี๋ยวผมว่าเรามีโอกาสชนะนะ ถึงจะมีแค่หอกก็เถอะ แล้วก็หิน นี่หินที่เราไปฆ่าฮิปโป แล้วก็ต้องมาฆ่าคนนี้นี่ต่อเนี่ย ตอนนี้เกือบไปครึ่งหลอดละมาดิ เอาดิ เอาดิ รู้จักนักรบในโคลอสเซียมน้อยไป เราคือเบอร์หนึ่งเราไปชนะมาหมดยังไงเมื่อกี้เนี่ย มา เอาดิมันไล่ผมว่ะ อย่างนี้คือยาวๆครับ แต่สู้ยากจริงดูดิ โอ้โห ผมต้องแลกว่ะยอมให้มันตีทีหนึ่งแล้วผมก็ แทงมันไป 3-4 ทีแล้วก็วิ่งหนี รอให้แบบให้เลือดขึ้นหน่อยแล้วก็ค่อยไปทำใหม่ ตอนนี้หินก็เกือบหมดแล้วแต่ผมว่า มันน่าจะตายแหละ เฮ้ยโดนถ้าโดนอย่างนี้ก็จ้วงเลย ผมว่า นี่มันคือยุคหินของจริงเรามาสู้ต้องโยนหินใส่มันเนี่ย ผมว่าถ้าเราแบบไปแทงล้วนๆอย่างนี้คือแบบไม่น่ารอดนะ แล้วก็ต้องมีหินช่วย เลือดมันก็จะได้แบบ ไม่เพิ่มนะ เอาว่าเกือบตายแล้วดูดิ ดิเอาดิ เอาดิ อีกนิดเดียว แล้วก็ตายไปเป็นไงล่ะบอกแล้วเบอร์หนึ่งในโคลอสเซียม เป็นไงแล้วผมชนะมา อันนี้คนเฝ้าวัดนะ และผมก็ปลดล็อกไอ้ time machine อันสุดท้ายแสดงว่าผมก็ warp ไป map อื่นได้นะ เอาเรื่อง เล่นเกมเอาชีวิตรอดอยู่ดีๆแล้วก็ มี time machine อยู่ในมือไงก็เลย warp ไปทั่วเลย แล้วก็มีอะไรบ้างวะเนี่ยผมชนะมาไม่ได้ของเลยเหรอ แต่ก็ time machine นี่คือมันปลดเลยนะ หรือว่าจะได้พวกดาบอะไรงี้ครับโอ้โหเอาไม่ได้วะ มันก็ตายแล้วนี่ มาแต่ก็ช่างมันครับถ้าทำอะไรไม่ได้เราก็ เรา warp กลับบ้านเราดีกว่านะ แล้วก็จะได้นี่ไงจะได้ไปทำของเพิ่ม เดี๋ยวลองกลับไปทำ time machine ดู แล้วก็ warp ไปกลับบ้านเรา มาแล้ว มา เดี๋ยวมาลอง craft ดู time machine อันสุดท้าย นี่เฮ้ย craft ได้เลยว่ะ อย่างนี้ก็ทางสะดวกนะ แล้วก็ทำได้เลย ใช้ไอ้นี่ครับ ใช้ time machine ของอันเก่าแล้วก็ มันจะมีไอ้สีเหลืองนี้ผมก็มีในตัวอยู่ โอเคอย่างนี้ก็มาลอง craft ดู เดี๋ยวก็นี่เป็นอันนี้เลยนะ มาดูกันครับว่าผมจะ warp ไปที่ไหนต่อ เรามี time machine อันใหม่แล้ว แล้วก็มาตีเลย ได้ดูดิตอนนี้จากที่เราไปตีดาบนะไปตีของพวกนี้ และเราก็สามารถ warp ไปได้ทั่วเลยจากที่ผมไปสู้มาเมื่อกี้เนี่ยดูดิ ตอนนี้อยู่ในยุคไหนไม่รู้เนี่ย โอเคแล้วตอนนี้มันก็เปิดด่านใหม่นะแล้วก็สามารถ warp ไปได้ มันจะมีด่านต่อไปมา แล้วก็ต้องลองสักหน่อยละ ผมจะได้ไปฟาร์มที่ใหม่นะ นี่ อันนี้หอกเราหอกเหล็ก มาเดี๋ยวมาลองใช้ดู ได้ของพร้อมในตัว ดูกันครับว่า เราจะวับไปที่ไหน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาอะไรก็สวย มันบอกว่าผมจบ demo เลยครับ เกมนี้ตอนที่ผมเล่นอยู่มันก็ยังเป็นตัว demo อยู่นะ โอ้โห แล้วผมจบแล้วเหรอวะ เอาเรื่องเกินเดี๋ยวว่าจะไปได้มากกว่านี้นะ บอกว่าเราจบ demo แล้วตัวเกมมันก็ยังไม่เปิดนะตอนนี้ก็จะเป็นตัวเกม demo ก็ มาได้แค่นี้เองครับเรานึกว่าจะไปด่านใหม่ได้นะ มาแต่ก็ถึงว่าครับมันก็ยังไม่มีพวกปืนอะไรอย่างงี้ไงก็ ถ้าเกมเปิดเราก็อาจจะเล่นได้ นี่ แล้วก็เรียบร้อยนึกว่าจะไปด่านใหม่ต่อเลยก็ไปแบบ ไปเจอที่ใหม่ๆแล้วไปสู้อะไรอย่างงี้นะแต่ก็ได้แค่นี้แหละ อันนี้น่าจะเล่นได้ประมาณสัก3ด่านนะ โอเคแล้วผมก็เล่นจบแล้ว ก็มีประมาณนี้ก็สนุกอยู่ นี่ มาเอาเป็นว่าครับเกมนี้เราก็มาแค่นี้แล้วกันนะเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่ครับไว้ค่อยหาเกมสนุกสนุกเล่นต่อนะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับทุกคนสวัสดีครับไปละ